บทที่ 45 คุณนายโสภิต ท่านพระครูฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้ว นายขุนทองกับนายสมชาย ช่วยกันยกสำรับกับข้าวลงมารับประทานกันที่กุฏิชั้นล่าง กำลังทานกันอยู่ เด็กส่งหนังสือพิมพ์ก็นำหนังสือพิมพ์รายวันมาส่งให้ นายสมชายเห็นหัวข้อข่าว และภาพถ่ายที่หน้าหนึ่งแล้วก็มีอันต้องทานข้าวไม่ลง ยิงอาจารย์นักเรียนนอกดับคาเก๋ง ภาพสตรีวัย40ที่นอนพับคาพวงมาลัย ข้างล่างมีภาพถ่ายเล็กๆเพื่อให้เห็นหน้าชัดเจน บอกชื่อนามสกุลไว้ชัดแจ้ง เขาอ่านข่าวนั้นแล้วก็ถือหนังสือพิมพ์วิ่งขึ้นไปหาท่านพระครู หลวงพ่อครับ คุณนายราศีถูกยิงเสียแล้วล่ะครับ พูดพร้อมกับส่งหนังสือพิมพ์รายวันฉบับประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ให้ ไม่ต้องหรอกสมชายฉันรู้แล้ว ถูกยิงตอน 2 ทุ่มเมื่อคืนนี้ใช่ไหมล่ะ เขาบอกฉันเมื่อคืนก่อน ที่แกว่ามาลาตายนั่นน่ะมันเรื่องจริงสิครับหลวงพ่อ ผมนึกว่าแกเพี้ยนซะอีก และแกรู้ไหมครับว่าใครยิงแก เพราะในข่าวยังไม่รู้ตัวคนยิง รู้สิ ฉันก็รู้ ทำไมแกไม่ไปแจ้งความไว้ก่อนล่ะครับ และหลวงพ่อจะได้ให้ข่าวกับหนังสือพิมพ์หรือเปล่า ลูกคุณช่างซัก ถามอย่างอยากรู้ ก็คนถูกยิงแท้ๆเขายังไม่ยอมแจ้ง แล้วให้ฉันไปวุ่นวายทำไม มันเป็นเรื่องของกรรมน่ะสมชาย ไป ลงไปทำงานต่อได้แล้ว เอาหนังสือพิมพ์ลงไปด้วย ฉันไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์ ที่ต้องรับทุกวันก็เพื่อเอาไว้ให้พวกเธอและก็แขกอ่าน เมื่อท่านไม่สนใจ ไม่ตื่นเต้นกับข่าวนั้น นายสมชายก็ลงมาวิพากษ์วิจารณ์กับ นายขุนทองที่กุฏิชั้นล่าง มีอะไรตื่นเต้นเหรอพี่ ถึงต้องวิ่งขึ้นไปหาหลวงลุง นายขุนทองถาม ตัวเขาก็อยากรู้ทว่าห่วงกินมากกว่า กินกับนอนต้องมาก่อนเสมอ และจะกินข้าวต่อไหมเนี่ย ไม่กินหนูจะได้เก็บ อยากเก็บก็เก็บได้เลย ข้ากินไม่ลงแล้ว นี่เองดูผู้หญิงคนนี้สิ เขามาบอกหลวงพ่อเมื่อคืนก่อนว่าจะถูกยิงตาย แล้วเขาก็ถูกยิงตายจริงๆ ตายเมื่อคืนนี้ตอน 2 ทุ่ม อ้าว มาหาหลวงลุงแล้วทำไม หนูไม่เห็นล่ะ ก็เองเอาแต่นอน จะรู้นะรู้โมอะไร เขามาตอนเองหลับปุ๋ยไปแล้วน่ะ ลูกศิษย์วัดแถลงไข แล้วพี่ให้คบพบหลวงลุงหรือเปล่า ละเมิดกฎอีกตามเคยละสิ คนเคร่งครัดในกฎเกณฑ์ว่า ถึงไม่ให้พบ เขาก็ต้องไปพบจนได้ละนา หลวงพ่อบอกว่าเข้ามาแบบเจตพูด คนมากวัยกว่าอธิบาย อีกแล้วเหรอ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีคนแก่คนหนึ่งมาหาแบบเดียวกันเนี่ย หลวงลุงบอกว่าเป็นเจตพูดเหมือนกัน งั้นเหรอ และทำไมข้าไม่เห็นล่ะ นายสมชายเป็นฝ่ายถามบ้าง นายขุนทองได้โอกาสแก้แค้น จึงว่า ก็พี่มัวไปจีบสาวนะสิ ตอนพี่กลับมาน่ะแกไปแล้ว หนูอุตส่าห์เดินตามแก จะไปต่อว่าแกละเมิดกฎ ปรากฏว่าตามแกไม่ทัน ตอนหลังถึงได้รู้ว่าแกมาแบบเจตพูด หลวงลุงเป็นคนบอก และเอ็งว่ามันประหลาดไหมล่ะ ที่วิญญาณออกจากร่างได้ทั้งๆที่ยังไม่ตาย ข้านึกว่าจะต้องตายเสียก่อนจึงจะออกได้ ที่วัดนี้มีอะไรแปลกๆนะ ไม่รู้วัดอื่นเขาเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่า พี่ก็ลองไปอยู่วัดอื่นดูสิ ไม่งั้นก็ไม่รู้ อ๋อ นี่คิดจะไล่ข้าเหรอ และเอ็งขับรถให้หลวงพ่อได้ว่างั้นเถอะ ลูกศิษย์วัดคิดไปอีกทาง เปล่านี่ ก็พี่อยากรู้ก็ต้องลอง ไม่ลองก็ไม่รู้ หนูไม่ได้คิดจะไล่พี่เลย ให้ตายสิ พี่ไปแล้วใครจะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากของหนู นายขุนทองพูดเสียงอ่อนเสียงหวาน แต่ข้าอยากรู้โดยไม่ต้องลองนี่นา สมชายว่า ถ้าอย่างนั้นหนูก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง หรือว่าหนูควรจะแนะนำพี่ยังไง กรุณาแนะนำหนูด้วย นึกว่าเอาบุญเถอะนะพี่นะ นี่หยุด หยุดได้แล้วขุนทอง เอ็งยิ่งพูดยิ่งวกวน จนข้าจะเวียนหัวแล้ว นายสมชายพูดอย่างอดรนทนไม่ได้ เวียนหัวหรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวหนูจะไปละลายยาลมมาให้ ยังไม่ทันที่นายสมชายจะออกปากห้าม นายขุนทองก็หายเข้าไปในห้อง ครู่หนึ่งก็ถือถ้วยยาลมออกมาส่งให้ลูกศิษย์วัด อ้าว ดื่มซะจะได้หายเวียนหัว นายสมชายไม่รับถ้วยยา หากใช้มือทั้งสองกุมกระหมับ พูดว่า ขุนทอง ข้าขอร้องเถอะนะ เอ็งอย่ามายั่วข้าเลย ไป ไปเก็บสำรับล้าง และกวาดกุฏิให้เรียบร้อย ส่วนข้าจะไปล้างรถ พรุ่งนี้หลวงพ่อจะไปจันทบุรีแต่เช้า ให้หนูไปด้วยคนได้ไหม เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปขออนุญาตหลวงลุง นายขุนทองว่าเพราะอยากจะไปเปิดหูเปิดตากับเขาบ้าง คงไม่ได้มั้ง เอ็งต้องอยู่ดูแลเรื่องงานศพ พรุ่งนี้จะมีคนเอาศพมาสวดอภิธรรมตอนทุ่ม เขาหมายถึงศพเจนวลศรี ศพใคร และทำไมพี่ถึงรู้ล่ะ ก็เมื่อวันก่อนข้าไปเยี่ยมเขา เขาบอกพรุ่งนี้ 4:15 น.เขาจะตาย ตอนเย็นจะให้ลูกหลานเอาศพมาไว้ที่นี่ ใครน้อ รู้จักไหม ป้านวลศรีที่ขายอาหารอยู่ที่ตัวจังหวัดน่ะ ดูเหมือนจะชื่อร้านเนยโภชนา ข้าก็ไม่รู้หรอกว่าเอ็งรู้จักเขาหรือเปล่า อ๋อเหรอ เอ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูรู้จักเขาหรือเปล่า นายขุนทองล้อเลียน นี่พอทีพอที ข้าถามอะไรสักอย่างเถอะนะขุนทอง พี่จะถามอะไรก็ถามมาเลย ข้าอยากถามว่าเอ็งเคยไหมที่อยู่ดีๆ ก็ฟันร่วงสองซี่น่ะเคยไหม อุ้ย ถามหวาดเสียว ไม่เคยหรอกฮะ เคยแต่ทำให้ฟันคนอื่นร่วงน่ะ พี่จะลองไหม ลองไหม นายสมชายไม่ตอบ หากเดินไปที่โรงรถ เพื่อทำหน้าที่ ขืนคุยกับเจ้าหนุ่มที่ชื่อขุนทองนานกว่านี้ อาจจะยั้งโทสะไม่ไหว ก็มันกวนโทสะเสียเหลือเกิน เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2517 ท่านพระครูออกจากวัดป่ามะม่วงตั้งแต่ตี 4 เข้ามาในรถแล้วก็นั่งหลับตาทันที นายสมชายรู้สึกเหงาปาก เพราะไม่มีคนคุยด้วย เขาขับรถอย่างตั้งใจ หากขับไปชั่วโมงเศษๆก็รู้สึกง่วง เพราะเมื่อคืนกลับมาจากบ้านเหนือ ดึกไปหน่อย ชายหนุ่มชะลอความเร็วลง ใช้ฟันขบริมฝีปากล่างจนรู้สึกเจ็บ หากก็ยังไม่หายง่วง รถกำลังวิ่งอยู่บนถนนสายเอเชียใกล้ปากทางจะแยกเข้าถนนพหลโยธิน คิดจะขออนุญาตจอดรถงีบสักประเดี๋ยว ก็พอดีกับท่านพระครูพูดขึ้นว่า เข้าพหลโยธินแล้วจอดข้างทาง อนุญาตให้หลับได้10 นาที ชายหนุ่มปฏิบัติตามอย่างแสนจะยินดี เวลาง่วงแล้วไม่ได้นอนมันทรมานอย่าบอกใคร ท่านพระครูก็ช่างรู้ใจหาใครเหมือน แสนดีมีเมตตาอย่างนี้ สมชายขอรับใช้ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่เลยล่ะครับหลวงพ่อ เขาแอบขอบคุณในใจ ครั้นจะพูดออกมาก็กลัวจะหายง่วง ก็ในเมื่อท่านอนุญาตให้งีบ มาหายง่วงเสียก็หมดสนุกกัน เข้าพหลโยธินแล้วนายสมชายก็แอบรถไว้ข้างทาง เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้ แล้วเอนกายพิงพนักเก้าอี้ หลับปุ๋ยไปในทันที เขาไม่ห่วงว่าจะหลับเกินเวลาที่กำหนด เพราะเมื่อถึงเวลา ท่านพระครูก็จะปลุกเอง โดยที่ท่านไม่ต้องดูนาฬิกา ท่านเคยพูดให้ฟังบ่อยๆว่า ผู้ที่ฝึกสติไว้ดีแล้ว ก็สามารถใช้สติแทนนาฬิกาปลุกได้ รถวิ่งเข้าเขตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เมื่อเวลา 9:40 น.หากไม่เสียเวลาจอดข้างทาง ก็จะมาถึง 9 โมงพอดิบพอดี ตามที่ท่านพระครูกำหนดไว้ สมชาย เดี๋ยวแวะที่ร้านอาหารข้างทางนั่น หิวหรือยัง ถามอย่างอาทร นิดหน่อยครับ เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อฉันกาแฟสักถ้วย คงทันนะครับ คงทันนะครับ ทันแน่นอน อีกสัก5 นาทีก็ถึงแล้ว ต้องไปถึงให้ตรงเวลา เร็วไปช้าไปเจ้าภาพก็จะอึดอัดเป็นกังวล ท่านสอนลูกศิษย์วัดไปในตัว นายสมชายจอดรถหน้าร้านข้าวมันไก่ ซึ่งมีรถยนต์จอดอยู่หลายคัน แล้วจึงลงมาเปิดประตูให้เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง จากนั้นจึงเดินตามท่านเข้าไปในร้าน ซึ่งมีโต๊ะว่างอยู่เพียงโต๊ะเดียว เฒ่าแก่เจ้าของร้านกุลีกุจอมาต้อนรับ นิมนต์ครับ เขาพูดไทยชัดเจน แม้สำเนียงจะออกทาง คนจันทร์ นายสมชายต้องแยกไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง ซึ่งมีลูกค้านั่งรับประทานอยู่ เพราะจะนั่งร่วมโต๊ะกับท่านพระครูไม่ได้ เฒ่าแก่ขอกาแฟถวายหลวงพ่อ ส่วนผมขอข้าวมันไก่ เขาเดินมาบอกเฒ่าแก่ แล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม เจ้าของร้านเรียกลูกจ้างมาสั่งอีกทีหนึ่ง ตัวเขายืนอย่างสำรวมอยู่ตรงหน้าท่านพระครู หลวงพ่อมาจากไหนเหรอครับ เขาถาม อาตมามาจากวัดป่ามะม่วง จังหวัดสิงห์บุรี เฒ่าแก่รู้จักวัดนี้หรือเปล่า เคยได้ยินไหม ไม่รู้จักครับ แต่เคยได้ยินชื่อ เห็นเขาว่าเจ้าอาวาสวัดนี้ดูหมอแม่นมาก เจ้าของร้านพูดตามเสียงลือ เสียงเล่าอ้าง ได้ยินมาว่า นอกจากดูหมอแม่นแล้ว ท่านยังให้หวยเก่งด้วย อาตมาไม่เคยให้หวยใคร ส่วนเรื่องหมอดูก็เคยมาบ้างสมัยที่มีกระจกหมอดู แต่ก็ได้โยนทิ้งน้ำไปร่วม20 ปีแล้ว ท่านตอบตามจริง เหรอครับ แหมผมนึกว่าจะได้เลขสักตัวสองตัว เจ้าของร้านรู้สึกผิดหวัง ที่จริงเขารวยอยู่แล้ว หากก็อยากรวยขึ้นไปอีก วิสัยของปุถุชนนั้นคำว่าพอ ย่อมไม่มี ขยันทำมาหากินก็รวยเองนั่นแหละ ก็มีรายได้ทุกวันไม่ใช่หรือ ครับแต่มันน้อย อยากได้ทีละมากๆนะครับหลวงพ่อ คนมีนิสัยงกมาแต่กำเนิดว่า มากมันก็มาจากน้อยนะโยมนะ โบราณเขาสอนว่า อย่านอนตื่นสาย อย่านายหากิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา อาตมาว่า เขามีเหตุผลนะ โบราณน่ะ พอดีกับลูกจ้างนำกาแฟมาให้ เจ้าของร้านจึงรับมาประเคนด้วยตนเอง เสร็จแล้วก็ขอตัวไปดูแลลูกค้าโต๊ะอื่นๆ เพราะคิดว่ายังไงเสียก็คงไม่ได้เลขแน่ ในความรู้สึกของเขา หลวงพ่อองค์นี้ ไม่น่าศรัทธา พระที่ดูหมอดูไม่เป็น ให้หวยไม่ได้ ใครจะไปศรัทธาเลื่อมใส เจ้าของร้านคิด ออกจากร้านอาหาร นายสมชายก็ขับรถตามแผนผังที่คุณนายโสภิตส่งมา ทางท่านพระครู และก็ไปถึงบ้านงานตรงเวลา คุณนายโสภิตออกมาต้อนรับถึงรถ นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ กำลังกลัวว่าสมชายจะพาหลวงพ่อหลงทางอยู่เชียว ที่ไหนได้มาก่อนองค์อื่นๆเสียอีก คุณนายพูดอย่างยินดี นิมนต์ท่านเข้าไปนั่งอย่างอาสนะที่จัดเตรียมไว้สำหรับพระสงฆ์9 รูป ท่านพระครูเลือกนั่งลำดับที่2 เพราะทราบว่ามีท่านเจ้าคุณรูปหนึ่งได้รับนิมนต์มางานเดียวกัน เห็นหนอ มีประโยชน์อย่างนี้ ท่านสังเกตการจัดอาสนะสงฆ์ที่เจ้าภาพจัดไว้ เห็นว่าไม่ถูกต้องตามประเพณีนิยม พระพุทธรูปควรเอาไว้ทางขวามือของพระสงฆ์ก็ไปอยู่ทางซ้ายมือ ครั้นมองไปทางขวาก็เห็นว่าเป็นห้องน้ำ จึงเข้าใจเหตุผลและความจำเป็นที่เจ้าภาพต้องจัดพระพุทธรูปไว้ทางซ้ายมือ ประเดี๋ยวหนึ่ง ท่านเจ้าคุณกับพระสงฆ์อีก7 รูปก็มาถึง สงฆ์7รูปนั่งต่อจากท่าน ส่วนท่านเจ้าคุณนั่งอาสนะที่ติดกับพระพุทธรูป ซึ่งเป็นหัวแถว ท่านพระครูทำความเคารพท่านเจ้าคุณด้วยการกราบ3 ครั้ง รับไหว้แล้ว ผู้มาใหม่ก็เริ่มรายการ ตำหนิเจ้าภาพด้วยเสียงค่อนข้างดังว่า โยม ทำไมเอาพระพุทธรูปมาไว้ข้างซ้ายมือของพระสงฆ์ ทำไมไม่เอาไว้ขวามือ โยมทำผิดรู้ไหม เจ้าค่ะ คุณนายโสภิตรับผิดโดยไม่ได้แก้ตัว ที่หน้าที่หลังอย่าได้ทำอย่างนี้อีกนะ แขกไปใครมาอายเขา คนที่เขาไม่รู้ธรรมเนียมก็ไม่ว่าอะไร แต่คนที่รู้เขาจะตำหนิเอา ท่านว่าอีก เจ้าค่ะ คุณนายเจ้าของบ้านรับผิดอีก อะไรเป็นถึงคุณนายในอำเภอ ทำไมไม่รู้จักขนบธรรมเนียมเสียบ้างเลย คราวนี้คุณนายหน้าสลดลงนิดนึง อธิบายช้าๆ หากชัดถ้อย ชัดคำว่า ท่านเจ้าคุณเจ้าคะ ดิฉันก็พอรู้ธรรมเนียมเจ้าค่ะ แต่ที่ต้องทำอย่างนั้น เพราะเห็นว่าการเอาพระพุทธรูปไปตั้งติดกับห้องน้ำ มันไม่เหมาะ ดิฉันก็เลยต้องทำผิดธรรมเนียมเจ้าค่ะ ฟังคำอธิบายของคนเป็นเจ้าภาพแล้ว ท่านเจ้าคุณถึงกับหน้าเสีย คิดในใจว่าไม่น่าปากไวเช่นนี้เลย อายพระลูกวัด7รูปนั้นก็อาย ไหนจะรูปที่ติดกับท่านนี่อีกล่ะ มาจากวัดไหนก็ไม่รู้ แต่ดูท่าทางจะเป็นพระภูธรเสียมากกว่า เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนั่งนิ่งดูเหตุการณ์อยู่ และท่านก็ได้บทเรียนอีกบท โดยที่ไม่ต้องไปโรงเรียน บทเรียนนั้นสอนท่านว่า ไปที่ไหนอย่าเอาปากไปก่อน ให้ถือคติว่าตาดูหูฟังปากนิ่ง จะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้าคนอื่นเขา ทักทายปราศัยกับเจ้าของบ้านพอสมควรแก่เวลาแล้ว พระสงฆ์ทั้ง9รูปก็เริ่มเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นคุณนายโสภิตและญาติญาติจึงช่วยกันถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ท่านพระครูเจริญคิดว่า งานนี้หากท่านเพียงนั่งพิจารณาอาหารโดยไม่ฉัน ก็คงจะต้องถูกท่านเจ้าคุณช่างเจรจารูปนี้ตำหนิติเตียนเอาเป็นแน่ เผลอๆคุณนายโสภิตจะต้องถูกเอ็ดอีกว่า ไปนิมนต์พระบ้าๆบอๆจากที่ไหนมาก็ไม่รู้ ดังนั้นจึงฉันไป 2-3 คำพอเป็นพิธี ครั้นพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเป็นที่เรียบร้อย คุณนายโสภิตจึงถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง9รูป เมื่อพระสงฆ์ยถาสัพพี เธอจึงกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลไปให้ในอำเภอสิทธิศักดิ์ สามีผู้ล่วงลับ ท่านพระครูเคยสอนไว้ว่า ยะถาให้ผี สัพพีให้คน ดังนั้นเมื่อพระขึ้นว่ายะถาวาริวหา เธอจึงเริ่มรินน้ำลงในภาชนะกระทั่งท่านว่าถึง มณิโชติรโสยะถา แล้วประนมมือรับพร เมื่อท่านขึ้นสัพพีติโย วิวัชชันตุ เมื่อพิธีทำบุญอายุครบ5 รอบของคุณนายโสภิตเสร็จสิ้นลง ท่านเจ้าคุณและพระลูกวัดอีก7 รูปจึงลากลับ คุณนายโสภิตไปส่งท่านถึงรถ คุณนาย พระที่นั่งติดกับอาตมาเป็นใครกัน ท่านเจ้าคุณถาม รู้สึกไม่ถูกชะตากับพระภูธรรูปนั้น คงเป็นพระภูธรแน่ๆท่าทางเฉยๆออกอย่างนั้น แต่จะเป็นพระภูธรหรือพระนครบาล ท่านก็รู้สึกไม่ถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็น ไม่ถูกชะตาเอามากๆ คุณนายโสภิตไม่ตอบในทันที เธอกำลังคิดหาคำตอบที่เหมาะสม ดูเหมือนท่านเจ้าคุณจะมีจิตริษยา ท่านพระครูอยู่ในใจ ตัวเธอเองนั้นเคารพนับถือท่านพระครูมากกว่า เพราะท่านเป็นพระปฏิบัติ ส่วนท่านเจ้าคุณนั้น เคยนับถือกันในสมัยที่คุณสิทธิศักดิ์ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่เลื่อมใสในจริยวัตรของท่านสักเท่าไหร่ ขนาดลูกศิษย์ใกล้ชิดของท่าน ยังมาแอบนินทาให้คุณนายฟัง ถึงสรรพคุณของเจ้าคุณรูปนี้ว่า เช้าเอนเพนนอน เย็นพักผ่อน ค่ำจำวัด ดึกซัดมาม่า ตีห้าคิดดอกเบี้ย เขาบอกว่าท่านมีเงินเป็นล้านล้านให้คนกู้ ยิ่งกว่านั้น ลูกศิษย์คนเดียวกันนี้ก็ยังมาเล่าอีกจะจริงหรือไม่จริงก็อยู่ที่ลูกศิษย์คนนั้นเขาเล่าให้คุณนายฟังว่า คุณนายครับ ผมน่าแสนจะอึดอัดพูดไม่ออก บอกไม่ได้ ครั้นจะไม่พูดไม่บอกมันก็อึดอัดแน่นอก ผมขอบอกคุณนายคนเดียวก็แล้วกัน รู้แล้วก็เหยียบเสียนะครับ เหยียบให้แน่นๆเพราะถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูท่านเจ้าคุณเมื่อไร ผมต้องตายเมื่อนั้น ตายอย่างเขียดเชียวนะครับ เขาอารัมภบทยืดยาวก่อนเล่าว่า คุณนายทราบไหมครับ ที่ท่านเจ้าคุณท่านคุยว่าสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ถึง7 วันนั้นน่ะ ความจริงเป็นอย่างไร เขายกมือท่วมศีรษะ พร้อมกล่าวสาบาน เจ้าประกูล ถ้าลูกช้างใส่ร้ายพระสงฆ์องค์เจ้า ขอให้ลูกช้างตายไปตกนรกเถอะ และจึงเล่าวิธีการเข้านิโรธสมาบัติ ของท่านเจ้าคุณ ว่าท่านจะปิดกุฏิ7 วัน ห้ามลูกศิษย์ลูกหาเยี่ยมเยียน โดยสั่งเขาให้บอกคนเหล่านั้นว่า ท่านจะเข้านิโรธสมาบัติเป็นเวลา7 คืน 7 วัน ติดต่อกันโดยไม่ฉัน และไม่จำวัด ตัวเขาเท่านั้นที่รู้ว่าท่านตุนอาหาร การกินไว้เต็มตู้เย็น แล้วก็สั่งให้เขาทำขึ้นมาถวาย กินกินนอนนอนอยู่ในกุฏิครบเวลากำหนดแล้ว ก็ให้เขาประกาศแก่ลูกศิษย์ลูกหาว่า ท่านออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว ใครอยากได้บุญให้รีบเอาอาหารตลอดจนข้าวของเงินทองมาถวาย เพราะการถวายของกับพระที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัตินั้น มีอานิสงส์แรงกล้า บรรดาผู้งกบุญแต่ไร้ปัญญา ทั้งหลายก็พากันมาถวายของ และกล่าวชื่นชมว่าผิวพรรณท่านเจ้าคุณผ่องใส เพราะอำนาจสมาธิ มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าท่านผ่องใสเพราะกินกินนอนนอน อยู่ในกุฏิถึง7 คืน 7 วัน ไม่รู้ว่าท่านจะหลอกลวงชาวบ้านไปทำไม ช่างไม่กลัวบาปกลัวกรรมใช่บ้างเลย ส่งท่านเจ้าคุณและพระลูกวัดกลับกรุงเทพแล้ว คุณนายโสภิตจึงกลับมาคุยกับท่านพระครู เพื่อรายงานผลการปฏิบัติธรรม ให้ท่านทราบ คุณนายเคยมาเข้ากรรมฐานวัดป่ามะม่วงหลายครั้ง และนำมาปฏิบัติที่บ้านทุกวัน มีปัญหาอะไรก็ไปเรียนถามท่านพระครู เพราะตอนนั้นสามีของคุณนายเป็นนายอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี การไปมาจึงไม่ลำบาก ต่อเมื่อนายอำเภอเสียชีวิต คุณนายจึงย้ายกลับมาอยู่ภูมิลำเนาเดิม ที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็เลยไม่ได้ไปมาหาท่านพระครูอีก หลวงพ่อคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเกิดเรื่องอัศจรรย์ค่ะ คุณนายพูดขึ้น เมื่อกลับมานั่งเรียบร้อยแล้ว อัศจรรย์ยังไงหรือคุณนาย ท่านถาม ก็ดิฉันนั่งกรรมฐานอยู่ในห้องพระดีๆ เกิดตัวลอยออกไปข้างนอกหน้าต่าง กิ่งทับทิมเกือบแทงตาเนี่ยค่ะ พวกคนใช้เขาเห็นข้าวก็เลยพากันคิดว่าดิฉันได้คุณวิเศษ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ แหม ลอยออกไปตกดังตุบ ยังหาว่าเหาะได้ คุณนายเล่ายังนึกขำตัวเองไม่หาย ก่อนจะลอยคุณนายรู้สึกอย่างไร รู้สึกตัวมันเบาค่ะ ดิฉันก็กำหนดเบาหนอ พอกำหนดได้อย่างนั้น ตัวมันก็ลอยขึ้น ไม่ทราบลอยได้ยังไง น้ำหนักร่วม80 เธอพูดอย่างกังขา แล้วคุณนายกำหนดว่ายังไงตอนตัวลอยน่ะ ดิฉันกำหนดลอยหนอลอยหนอค่ะ แล้วกันกำหนดอย่างนั้นจะไปได้เรื่องอะไร ก็ให้ลอยมันก็ลอยนะสิ ดีนะที่ไม่ลอยไปถึงวัดป่ามะม่วงโน่น ท่านพระครูพูดยิ้มยิ้ม คุณนายจึงเอออวยว่า แหมถ้าไปถึงที่โน่นก็ดีนะสิคะหลวงพ่อ ดิฉันจะได้เลิกจ้างคนขับรถ อยากไปไหนก็ไปลอยไป แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะหลวงพ่อ ดิฉันได้ญาณอะไร คนถามอยากรู้ ไม่ใช่ญาณหรอกคุณนายเป็นอำนาจปีติน่ะ ปีติที่ทำให้ตัวเบาลอยขึ้นได้เขาเรียกว่า อุปเพงคาปิติ การเกิดปิติขึ้นเองพระองค์ขณะที่ปฏิบัติไม่สมดุลกัน กล่าวคือสติวิริยะ และก็สมาธิ มันไม่เสมอกัน สมาธิมันเกินสติและวิริยะ จึงทำให้ออกนอกลู่นอกทาง ฉะนั้นคุณนายต้องเพิ่มสติให้มากขึ้นอีก ให้มันเสมอกับวิริยะและสมาธิ การปฏิบัติจึงจะก้าวหน้า แต่ฉันก็มีสตินะคะหลวงพ่อ เพราะขณะตัวลอยดิฉันก็รู้ คุณนายพูดอย่างแคลงใจ อาตมาไม่ได้ว่าคุณนายไม่มีสติ เพียงแต่บอกว่ากำลังของมันด้อยกว่าสมาธิกับวิริยะ แล้วเวลากำหนดขณะที่ตัวลอย คุณนายต้องกำหนดว่ารู้หนอ รู้หนอ คือเอาสติไปรู้ว่าตัวกำลังลอย ถ้ากำหนดอย่างนี้แล้วมันยังลอย คุณนายก็ต้องกำหนดว่าหยุดหนอ หยุดหนอ เข้าใจหรือยัง อย่าไปกำหนดลอยหนอ ลอยหนอ ไปตกน้ำตกท่า เดี๋ยวจะหาว่าอาตมาสอนไม่ดี แม้ดิฉันนึกว่าตัวเองได้ฌานสูง ถึงกับเหาะเหินเดินอากาศได้เสียอีก ถ้าเป็นเช่นนั้นดิฉันจะได้ขายรถ เลิกใช้รถไปเลย คุณนายโสภิตผู้ติดตลก บรรดาญาติมิตรที่นั่งฟังการสนทนา ระหว่างคุณนายวัย60กับพระภิกษุ50อยู่นั้น ไม่มีสักคนที่เข้าใจด้วย ไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องเช่นนี้มาก่อนเลยในชีวิต